ขึ้นนี่หว่าไลฟ์สด ไลฟ์สดขึ้นไหม เออทำไมมันไลฟ์สดไม่ขึ้น อะไรของช่อง ขึ้นไหม เสียง ฮัลโหล เสียงมาปะ จะเบามากเลยนะ แต่จริงๆก็ตั้งไว้เยอะแล้วนะ เกมดอจะอัปเดตแล้วนะครับ เราเลยต้องมานั่งไลฟ์ ปรับสิ่งต่างๆ เอ๊ะผมว่าผมเพิ่มเสียงดังมากเลยนะ ทำไมมัน อ๋อ โอเค แบบนี้น่าจะดังมากเลยแหละ โอ้โห ดังทะลุเลย เออ แบบนี้แหละ ดีละ ให้มันดังแบบนี้ดีละ test นะครับ เทสไลฟ์ เพราะว่าครั้งที่แล้ว test ไอ้เพอร์ชัวเพอร์เชอร์เพเชอร์เพอร์เชอร์อะไรสักอย่าง แล้ว lag มาก ไปด้วย ไปด้วย เออ ไปด้วย <laughs> ไปด้วย ไปด้วยครับ ไปด้วย รอบนี้ก็เลยจะลองดูใหม่ ว่า กี่ เฟรมและกระตุกไหม ก่อนอัปเดต สวัสดีนะครับ สวัสดี เฟรมก็อยู่ที่60 70ประมาณนี้นะ ได้เวลาหวนคืนสู่เกมดอ ไม่น่าจะแหลกนะ เดี๋ยวก็รู้ แหลกไม่แหลกเดี๋ยวก็รู้ สดยา เราจะวิ่งไม่รอคนอื่น เพราะว่าเราแค่มา test นะครับ คนอื่นตายช่างเขา เราแค่มา test เฉยๆ โอเค สดยา เอ้ย ไม่ยอมสดยา เออ ไป ไป ป่านนี้เพื่อนด่าตายแล้วเนี่ย แบบโอ้ยมึงจะไวอะไรขนาดนั้น ขอโทษด้วยเพื่อน เรา แค่มา test เกม โอ้ว่าจะวิ่งนำเพื่อนซะหน่อย นี่ขนาดผมซดยานะเนี่ย เสียงใครเคาะประตูอ่ะ จุ๊บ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  เมื่อกี้เราเข้า ใครโดนนะ ไม่ใช่ผมโดน ไฟไม่กระพริบเข้าตู้ทำไม วิ่งยาวๆ อุ๊ยอันนี้กระพริบของแท้ครับ แต่เราไม่หวาดหวั่นเราไม่กลัว <laughs> เพื่อนตายช่างหัวเขา ว้า แค่นี้ก็จับผมไม่ได้ดอจะอัปเดตแล้วอัปเดตตอนเย็นใช่ครับใช่อัปเดตตอนเย็นถูกต้องแล้วครับดออัปเดตตอนเย็น ก็เลยลองมา test สักนิดนึงนะครับว่าการไลฟ์สดเนี่ยลื่นไหลไหมเสียงดังเกินไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ โย่21โอเค โดยรวมก็ ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ เล่นได้ ใช้งานได้ ปกตินะ ไม่น่ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวผมลอง test เกมอื่นเอาเกมที่มัน กินสเปคหน่อยแล้วกันนะครับลอง test เกมอื่น สักครู่นะ มีในเครื่องมีเกมอะไรให้มัน test ได้บ้างวะเนี่ย แต่ลอง test เกมอื่นครับ อันนี้ไม่เอาอันนี้มันเป็นเกมยุ่งยาก หาสักเกมสักครู่นะ นี่ผมเปิดโปรแกรมเยอะมากเลยเนี่ยในเครื่อง จนบางทีก็ไม่รู้เปิดอะไรเยอะแยะ Dark Souls 3 PUBG ลอง Apex Legends แล้วกัน ดูว่า เล่นได้หรือเปล่านะครับ ไอ้เล่นน่ะเล่นได้ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องตอนอัดหรือตอนไลฟ์ นี่คือที่ผมสนใจ <coughs> มีใครสนใจมานั่งคุยกับผมใน Discord ไหม
เล่นได้ แต่ผมคิดว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องตอนอัดหรือตอนไลฟ์
เสียงดังอะไร โอเค เสียงกำลังดี เสียงดัง สวัสดีครับ จอมืดก่อนนะ เพราะว่าเปิดเนี่ย Apex มันเป็นอะไรไม่รู้ มันเปิดแล้วมันไม่ไปครับ ไม่รู้เหมือนกันทำไมมันเปิดแล้วมันไม่ไปนะ ลอง test เกม เมื่อกี้ test เกมดอใช่ไหมเดี๋ยวลอง test เกมอื่นแล้วกัน ที่อยู่ในโหมด Roblox test อะไรดี เกมอะไรดีครับ ที่มันน่าจะกินสเปคเยอะๆ Toilet Tower Defense เหรอ ไอเกม Pressure นี่ตอนแรกคนเขาบอกว่ามันจะมามันเกมดอตอนนี้คนเล่นน้อยลงมากเลย หายไปเยอะเลย เกมอะไรดีโอ้ไม่เอาแล้วกัน ไปละ บางคนจะไหวกับเกมดอหรือเปล่ายังไม่ไปแล้วกัน มีคนนั่งคุยด้วยอ่ะ ก็โดยส่วนตัวนะครับ คิดว่าน่าจะไหว ถึงแม้ว่าตัวเกมจะอัปเดตมา ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ผมว่าครั้งนี้มันเป็นการอัปเดตที่เยอะมาก ต้องเก็บรายละเอียดเยอะมาก ผมยังคิดอยู่ว่าจะรอดไหม ผมก็เลยมา test กัน แล้วเดี๋ยวตอนเย็นก็คือจะไปเตรียมตัวไลฟ์สดแต่ไม่น่าจะมีปัญหาหรอกมั้ง เนี่ย Apex เปิดไม่ขึ้นอีกแล้ว มันเป็นไรไม่รู้ครับ Apex เปิดไม่ขึ้น เปิดไม่ไป แต่ PUBG เปิดไปนะ PUBG เล่นได้ ผมจะลอง test สักเกม ผมก็ลืมโหลดเกมที่มันแบบเอาไว้ test เครื่อง แล้วลืมโหลดมาครับ ลืมเลย ลืมซะอย่างนั้น มีเกมหนึ่งของ Epic นี่หว่าผมมีเกมใน Epic Store ทำคลิปเลยครับ วันนี้แบบเล่นเล่นแล้วก็ทำคลิปเลย เน้นไวครับ <laughs> ไวเราจะยึดคอนเทนต์เกมดอครับ <laughs> เน้นไวเก็บรายละเอียดให้เยอะที่สุด โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ Epic ที่เปิดช้าช้า Toilet นี่มีใครเคยโดนตัวละครหายไหม ของผมซื้อตัวละครมาจากร้าน Trading อะ Trading Plaza ใน Trading Plaza แล้วตื่นมาอีกวันหนึ่งตัวละครหาย งงครับ ว่าจะเอามาทำคลิปซะหน่อย แต่ตัวไม่ค่อยโหดหรอก มันเป็นตัวถือกีตาร์ สักครู่นะ ผมกำลังทำการเช็คอะไรอยู่ ไม่ได้หายไปไหนครับ ยังอยู่ ยังอยู่ เผื่อใครถามว่าพี่มึงหายไปไหน ยังอยู่ครับ โอเค โอ้โห มันก็ปรับภาพสุดให้กูซะ แต่ตกใจครับ ยังอยู่ ยังคงอยู่เหมือนเดิม Display เอ้ย ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่ Display มันต้องเกม Capture ดิ โอเค ขึ้นมาละ มันก็ โลก็ได้มั้ง ผมไม่เน้นภาพสวยครับ ผมเน้นเฟรมเยอะๆ เฟรมเยอะไว้ก่อน บอกให้ restart เพื่ออันนี้ก็ช่างหัวมันครับ ยังไม่รี อ่ะ ลองสักหน่อย quick play ไปเลย รู้ไปโผล่ด่านไหน quick ไป นี่ผมเล่นตัวอะไรเนี่ย เอ้า ได้ใครวะเนี่ย คาร์ด Gunslinger Medic Fixer โอ้โห Hellraiser อันนี้ไปแล้วกันนะ เอ้าไป เอ้า <coughs> มันจะขึ้นให้อนุญาตอะไรเยอะแยะวะ หาอะไรรอดอสวัสดีครับใช่ครับสวัสดี รอครับ เหมือนภาพไม่จับอีกแล้วเนี่ยเอาอีกแล้ว เบื่อระบบออนั่นไงกูว่าแล้วภาพไม่จับจริงด้วย ก็มันก็มีอยู่เกมเดียวมึงจะให้มันไปไหนแล้ว ผมว่าStreamlabs เนี่ย เดี๋ยวผมใกล้ได้เปลี่ยนไปใช้โปรแกรมอื่นแล้ว จัดเลยครับ เสียงมา โอ้ Streamlabs หนักเลย disconnect อะไรเล่า คือมันไม่ยอมจับภาพอ่ะมันเมื่อกี้มันขึ้นมาจับภาพแล้วนะ งงกับมันเหมือนกัน ไอสัตว์ เมื่อกี้บอกภาพไม่จับ กูละยอมใจมึงเลย ก็เนี่ยมันก็โอ้ งงครับงงมาก ผมงงกับตะกะ Streamlabs อ่ะมันบอกว่า ไม่ได้เปิดเกมแล้วคือกูเปิดเกมอยู่ตอนนี้กูเปิดเกมอยู่ด้วย ไม่เข้าใจ เป็นอะไร ภาพก็ไม่ขึ้น เมื่อกี้ภาพยังขึ้นอยู่นะ ตอนนี้ไม่ขึ้นแล้ว มันบอกว่า <laughs> Windows Mode ไม่ใช่เกมโอ้ยไม่เกี่ยวเลย ไม่เกี่ยวเลยมึง ใครมีโปรแกรมไลฟ์สดดีๆแนะนำไหม ไม่ไหวครับอย่างเงี้ย นี่มาแล้วภาพมาแล้วเอา อีกรอบหนึ่งดิ แล้วกูจะเล่นเป็นใครเนี่ย เอ้า มาครับมาดูกัน จะรอดหรือจะร่วง หรือจะยังไง ดูที่ภาพขึ้นไหม
Phoenix. How's it look from out there? Phoenix. How's it look from out there? Phoenix. How's it?
ค้าง
Going silent.
อ้าวไม่ค้าง อาจจะว่าผมไม่ยอมรีเกมมาก่อนตามที่มันบอก กูได้ไปกับบอทเนี่ยนะ บอทก็บอทโอ้โหแหลกแหลกมากครับแหลก เฮ้ย มันแหลกอะไรวะเนี่ย
Tango's dead ahead.
มันต้องมีสาเหตุในการแหลกครับ
Hey,
โอ้ โห
checkpoint's wired with an alarm.
กระตุกโอ้โหเมื่อกี้กูยังเล่นเกมดอปรับสุดอยู่เลย
We draw the Zeds away from Greenbow and buy him some time.
โอ้โห เอ้ย
Affirmative.
อยู่ดีก็แหลก
Found a place defensively.
แต่อันนี้ไม่แหลกนะ ในนี้ไม่แหลก
Lurker's down.
โอ้ย
Do I look like a Zeke?
อุ้ย อือหืออือหือกึกกึกกึกเลยดูดิ ไม่มันไปอยู่30เฟรมอ่ะมันไม่ยอมขึ้นมา60น่าจะต้องรีเกมตามที่มันบอกจริงๆแหละ เออ อาจจะต้องยอมรีเกมแต่ว่าผมยังไม่ได้รี เกมก็เลย กระตุกเลย โอ้โอ้ แหลกป่ะในนั้นน่าจะแหลกอยู่
Something you should see here.